เครื่องดื่มสมุนไพร ปัจจุบันนี้มีจำหน่ายกันในท้องตลาดเยอะนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะพบว่าเครื่องดื่มสมุนไพรเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาล แล้วก็สารกันบูด เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาจำเป็นจะต้องเก็บไว้ในระยะเวลานานพอสมควร ทีนี้ถ้าเผื่อว่าเราสามารถที่จะ ทำเอง ต้มเองดื่มเองได้ มันก็จะยิ่งเป็นประโยชน์ เพราะว่าเราจะได้ของที่สดใหม่ แล้วในขณะเดียวกันถ้ายิ่งเราทราบว่าคุณสมบัติของสมุนไพรที่เรานำมาทำเนี่ยค่ะหนึ่งก็คือสะอาด สองก็คือมันมีคุณสมบัติในการที่จะเข้าไปดูแลสุขภาพอะไรอย่างไรเนี่ย มันก็จะช่วยให้เรารู้ว่าเราควรจะต้องทานอะไรบ้าง หรือมันดีสำหรับสุขภาพเราอย่างไร เรามาดูกันนะคะว่าเครื่องดื่มที่ฉันเตรียมมาวันนี้ ก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งหมดเนี่ย4สูตรด้วยกัน แล้วก็ที่ผ่านมาเคยทำคลิปไว้ให้แล้ว แต่ว่าก็ยังจะมีคำถามนะคะ หลายๆคำถามสำหรับท่านที่สนใจ วันนี้ก็เลยมาไขข้อข้องใจกันเล็กน้อย วันนี้ในขวดนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้ขณะนี้นะคะเห็นได้ว่าสีออกเหลืองนิดนึง สีจะไม่ได้เข้มเหมือนกับสูตรที่ผ่านมา สูตรนี้นะคะเราจะใช้ส่วนผสมของ ชุดที่1ชุดที่1นี้จะประกอบไปด้วย ดอกเก๊กฮวย พุทราจีน เห็ดหูหนูดำเห็นในนี้นะคะ ในชุดนี้นะคะจะมีดอกพุดอยู่ด้วย ทุบก่อนนะคะแล้วก็ใส่ลงไปต้ม วิธีการต้มไม่ยากเลยนะคะก็คือตั้งน้ำเดือด 1,000 ซีซีแล้วเราก็ใส่อันนี้ทั้งหมดลงไป ทีแรกคือใช้ไฟแรงก่อน หลังจากมันเดือดแล้วก็หรี่ไฟให้อ่อนสุดแล้วก็ให้เขาไฟรุมๆก็อีกประมาณสัก5นาทีก็พอ สำหรับของดิฉันเองเนี่ยค่ะอันนี้นะคะทำเมื่อคืนนี้ ก็คือต้มเดือดแล้วทิ้งเอาไว้เลยแล้วเช้าก็มาบรรจุใส่ขวด ทีนี้ในส่วนของชุดนี้นะคะชุดหนึ่งเนี่ยมันมีดอกเก๊กฮวยซึ่งดอกเก๊กฮวยเนี่ยค่ะมันจะมีกากของเขาดังนั้นเราก็จำเป็นจะต้องเอามาใส่ผ้าขาวบางกรองเอาออกมา ส่วนเห็ดหูหนูนะคะถ้า ต้มจำนวนมากเนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะเก็บเอาเห็ดหูหนูเนี่ยไว้ทำกับข้าวต่อได้ของดิฉันทำแบบนั้นไม่ได้ทิ้งนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเลือกเฉพาะพุทราจีน ต้มแล้วเนี่ยค่ะออกมาแล้วก็ใส่เอาไว้ในแก้วหรือว่าถ้าเผื่อว่าเราจะเก็บไว้แช่ตู้เย็นนะคะเราก็คือใส่ขวดแบบนี้แล้วแช่ตู้เย็น บางท่านอาจจะใส่น้ำตาล เช่นน้ำตาลทรายที่ไม่ฟอกสีนะคะหรืออาจจะใช้หญ้าหวาน แต่ไม่แนะนำให้ใช้สารให้ความหวานอย่างแอสปาร์แตมนะคะดิฉันแนะนำให้ใช้เป็นหญ้าหวานหรือน้ำตาลทรายขาวแบบไม่ฟอกสีซึ่งมันมีความเป็นธรรมชาติถ้าพูดถึงในแง่ของประโยชน์ของเขาเนี่ยเขาก็มีถ้าเราใส่เพียงแค่คือหวานปลาแรมปลาแรมมันก็จะอร่อยแล้วหลังจากที่เราต้มแล้วเนี่ยค่ะเราก็แช่ทิ้งเอาไว้ในหม้อเลย พอถึงเวลาเรามาทานเนี่ยค่ะตัวพุทราเนี่ยเขาจะออกหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยอร่อยค่ะสูตรที่2คือเป็นสูตรที่ผสมด้วย พุทราจีนลำไยสีทองแล้วก็เก๋ากี้ ซึ่งแต่ละสูตรเนี่ยค่ะจะมีคุณสมบัติในการดูแลสุขภาพที่แตกต่างกัน สูตร3นะคะอันนี้จะเป็นพุทราจีนมะตูม กระเจี๊ยบแล้วก็เห็ดหูหนูดำซึ่งในสูตรนี้เองนะคะดิฉัน อยากจะแนะนำนะคะว่าถ้าเราต้มสูตรนี้ค่ะสำหรับท่านที่มีปัญหาความดันไขมันในเลือดสูง แนะนำให้ใส่ใบกะเพรา แล้วถ้าหากคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อนมากมายนะคือหมายความว่ามีบ้างหรือว่าหายแล้วอาการดีแล้วมีท้องอืดท้องเฟ้อบ้างเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ขิงลงไปได้เป็นขิงแก่นะคะประมาณสัก1ท่อนแบบนี้1แง่งละค่ะ นะคะอย่างเงี้ยใส่ทุบแล้วก็ใส่ลงไปต้มพร้อมกันแต่ถ้าเป็นคนที่กำลังกรดไหลย้อนกำเริบก็ขิงไม่ต้องใส่ใส่แต่ใบกะเพรา ถามว่าใบกะเพราจะต้องใส่แค่ไหนก็ถ้าที่บ้านดิฉันเนี่ยค่ะเขาจะขายกำละ5 บาทอาจจะใส่ไปทั้งกำคือทั้งต้นนะคะล้างสะอาดแล้วก็แช่ ให้ปลอดจากสารเคมีล่ะค่ะเพราะว่าบางทีที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยค่ะมันจะมีส่วนผสมของสารเคมีอยู่ด้วยคือใส่ปุ๋ยฉีดยาโน่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมาแช่ด่างทับทิมหรือแช่เบกกิ้งโซดาแล้วก็ผึ่งเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปต้ม ทั้งต้นได้เลย พอถึงเวลาค่ะต้มเสร็จแล้วเราแช่เอาไว้แล้วเนี่ยค่ะเราก็จะเอาออกมาเฉพาะในส่วนของพุทราจีน มาใส่ขวดเอาไว้สำหรับไว้ทานส่วนกากอย่างอื่นทั้งมะตูมทั้งกระเจี๊ยบก็ทิ้งไป ส่วนเห็ดหูหนูค่ะดิฉันก็เอาเก็บเอาไว้สะสมไว้เรื่อยๆคือต้มทุกวันของใหม่มีทุกวันสะสมแล้วก็เอาไว้มาทำสำหรับทำกับข้าวให้คนที่บ้านเช่นอาจจะมายำหรือจะมาทำเป็นผัดขิงไก่ ซึ่งคนอื่นที่ไม่ได้มีปัญหากรดไหลย้อนเขาจะทานได้แต่ถ้าเผื่อว่าคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนเราอาจจะต้องไปปรับประยุกต์นะคะอาจจะไปใส่ในโจ๊กอาจจะเอาไปใส่ในข้าวต้มเอาไปใส่ในแกงจืดอะไรก็ว่ากันไปนะคะสามารถที่จะทานต่อได้ด้วยค่ะอันนี้เป็นสูตร3นะคะที่แนะนำให้ใส่กับใบกะเพราซึ่งจะดีมากสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อน ถ้าคนเป็นกรดไหลย้อนนะคะจริงๆแล้วทานได้ทุกสูตร ทั้ง4สูตรที่เตรียมมาให้นี้นะคะทานได้ทุกสูตรแต่เฉพาะสูตรนี้ค่ะที่แนะนำให้ใส่ใบกะเพราเพราะว่ารสชาติเขาจะไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็เสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันกลิ่นและรสชาติเนี่ยจะอร่อยมากเลย ส่วนชุดที่4ค่ะนะคะชุดนี้จะประกอบไปด้วยพุทราจีน มะตูมเห็ดหูหนูดำแล้วก็ตังกุยอันนี้คือตังกุยซึ่งในส่วนของตังกุยเองเนี่ยค่ะเขาเป็นสมุนไพรจีนดังนั้นเขาจะมีกลิ่นเฉพาะของเขา ไม่แนะนำให้ใส่ใบกะเพราใส่โน่นนี่นั่นอะไรลงไปนะคะเพราะว่า ด้วยรสชาติหรือกลิ่นเนี่ยมันตีกันมันจะทำให้แบบสุนทรีในการดื่มเครื่องดื่มแบบนี้มันก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นในชุดนี้นะคะก็คือต้มเท่าที่ส่งให้จะใส่ได้ก็คือในกรณีที่ท่านอยากจะ ใส่ขิงนะคะในกรณีที่บางคน ชาปลายมือปลายเท้ามือเท้าเย็นว่าอย่างนั้นเถอะนะคะหรือว่าเป็นสุภาพบุรุษที่มีความ จำเป็นที่จะต้องใช้ธาตุไฟนะคะต้องการความร้อนเนี่ยมือเท้าเย็นก็สามารถที่จะเติมขิงได้แต่ถ้าเป็นสุภาพสตรีก็ไม่ต้องเติมขิงก็ได้นะคะก็ต้มแบบนี้เลยใช้น้ำลิตรครึ่ง เหตุที่ทั้งสองกล่องนี้นะคะสองชุดนี้ใช้น้ำลิตรครึ่งเพราะว่าปริมาณของสมุนไพรเนี่ยเขามากกว่าแบบกล่องนะคะมากกว่าชุด1ชุด2ชุด1ชุด2นี่เราใส่น้ำเพียงแค่1ลิตรก็พอแล้วต้ม ใหม่ได้ทุกวันเพราะว่าอย่างเช่น1กล่องอย่างนี้นะคะวันนี้ที่ดิฉันทำเนี่ยนะคะ1กล่องกับน้ำ 1,000 ซีซีเนี่ย เราจะได้ขวดแบบนี้นะคะ4ขวด เราต้มแต่ละวันใหม่เสมอนะคะใหม่เสมอแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเราจะทานทุกวันเนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ บางคนถามว่าใส่น้ำผึ้งได้ไหม คือถ้าให้ดิฉันแนะนำ ดิฉันก็จะแนะนำว่า ใส่เป็นน้ำตาลดีกว่าน้ำผึ้งเพราะบางครั้งเราไม่ทราบว่าสมุนไพรบางอย่างนะคะกับน้ำผึ้งเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ไปด้วยกันก็ได้เพราะฉะนั้นน้ำตาล ที่ไม่ฟอกขาวจะดีที่สุดค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะหวังว่า วิธีการทำเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรง่ายๆแบบนี้นะคะก็น่าที่จะมีไว้ที่บ้านแล้วก็ต้มดื่มได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสูตร3ที่ดิฉันแนะนำให้ใส่ใบกะเพรากับขิงเนี่ยค่ะก็จะเป็นสูตรที่จะดูแลเรื่องของเมือกมัน แล้วก็ไขมันในเส้นเลือดได้อย่างดีแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาความดัน ทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะได้เลยเพราะว่านี่คือน้ำผลไม้แต่ว่าถ้าเผื่อว่าเราดื่มได้ถูกต้องเนี่ยนะคะต้มได้ถูกต้องก็คือปลอดภัยไม่มีสารกันบูดแล้วก็ปรุงสดใหม่อันนี้จะดีมากเลย ดังนั้นทานได้ทุกอายุทุกเพศทุกวัยหวังว่า คลิปในวันนี้นะคะแล้วก็เครื่องดื่มสมุนไพรที่นำมาเสนอในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ขอให้ทุกท่านอร่อยกับเครื่องดื่มสมุนไพรที่ต้มกันเองนะคะง่ายๆแบบนี้ค่ะแล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ